สำหรับรถคันไหนนะครับที่มีเสียงแปลกๆมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างเสียงมาให้ดูนะครับผม
มันจะเป็นเสียงลมอ่อนๆนะครับ หายละนี่นะฮะอ่า ตอนแรกส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเป็นเสียงลำโพงกันแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะเสียงนี้เลย อ่อนๆเลยนะครับผม เห็นไหมหายไหมอ่า อันนี้เริ่มดังละ
ถ้าเป็นเสียงประมาณนี้ฟันธงได้เลยว่าเป็นที่หม้อลมรั่วนะครับผมจริงๆอ่ะหม้อลมอ่ะครับเขาจะมีมีชุดซ่อมของเขานะครับแต่ว่าจากประสบการณ์นะครับถามช่างหลายๆคนนะครับเปลี่ยนจบกว่านะครับเปลี่ยนจบกว่าชุดซ่อมนะครับผมหม้อลมก็แล้วแต่งบประมาณละกันแต่อย่างของผมอ่ะก็ใช้ของแท้นะครับแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็บางท่านอาจจะงบไม่ถึงของแท้ก็ดูของเทียบเคียงที่มีชื่อเสียงหน่อยละกันแล้วก็ทริคอย่างหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดู ถ้าเป็นหม้อลมของแท้เนี่ยสังเกตดูนะครับเขาจะไม่มีลูกยางตรงนี้มานี่ จะต้องซื้อลูกยางตัวนี้มามาใส่ด้วยนะครับไม่งั้นก็รั่วอีกเหมือนเดิมนะครับหรือจะเบรกไม่ได้เลยนะฮะเนี่ยสังเกตดูอันนี้เพิ่งแกะจากกล่องเลยนะมันจะไม่มีลูกยางตรงกลางมานี่ลูกยางตัวนี้นะอย่าลืมย้ายมานะครับถ้าใครซื้อหม้อลมแท้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเทียมอ่ะเขาจะมีมาให้ด้วยนะครับผม